สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ แค่มารีวิว เอ่อ จากฮาร์ดดิสก์กากๆเน่าๆหนึ่งเทราไบต์ไป ไปสองเทราไบต์ก็ตอนนี้กำลังจะติดตั้งนะไม่มีอะไรง่ายๆครับ ว่าจะลงเกมได้กี่เกมนะฮาร์ดดิสก์สองเทราไบต์ครั้งแรกของผม มาแล้วครับ นี่ครับ มาแล้ว มา <coughs> ตั้งกล้องก่อนอืมนี่ครับ ซี ซี ศูนย์สอง ขนาดนี้เลย เดี๋ยวเราจะทำการแบ่ง partition นะครับ เพื่อ ลูกอีก partition หนึ่งทำคลิก แล้วก็อีก partition หนึ่งลงเกม ก็จะมีเปล่า โอ้ย พันแปดร้อยหกสิบสามกิกะไบต์ แบ่ง partition มาแล้ว เอาใหม่ครับ เดี๋ยวนะ เออสิบร้อย พัน หมื่น แสนล้าน เดี๋ยว เออสักดิเจ็ด สิบ ร้อย พัน แสน ลองดู อืมได้แค่นี้เอง เอาใหม่ เอาใหม่ ผมว่าไม่ต้อง แบ่ง partition หรอกนะ แยกโฟลเดอร์เอากัน เดี๋ยวเราลองดูไฟล์ดูว่า ถนัดเท่าไหร่ โอ้เก็บได้เยอะมากเลยเนี่ย สำเร็จ โอเคครับไม่มีอะไรมาก ต่อไปก็ สำหรับฮาร์ดดิสก์อันนี้ก็ไว้เก็บ เอาไว้เซฟเกมนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ โอเคครับผม แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย